สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาสิพากันมาลงหนองอนาธรรมชาติ ลงหนองหาปลา
ยังกับผมยังเขาว่ามียัง
หือเลยหือเลย
รู้ได้ยังจะโทษแล้วก็
เออ
รู้จนหมดนะ
เออ
เรือทุกคนก็ชาฮัน โทษถาม บังโหลเนาะ บังโหลบังลาน
เอาดึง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 
มาถึงมาถึงสบายดี มาให้ดูว่าไง มวยตัวนี้หาชั่วโมง ฮะ ตึก มันก็ตึกหมด เนื้อจังวะ ไม่ใช่เอารถจกเขามาจกขึ้นกินเนาะ โอ้ยกูนี่
อ้าวพากันดึงเด้อ ดึงแห้งๆในจอยเอ้ย นี่นะความสามัคคีบ้านเฮา พากันมาลงหนองเนาะ
สูดแล้วบ่เฮ้ยสูดบ่สูดพอมีแห้งได้
สูดแล้วบ่สูดแล้วบ่ สูดแล้วก็บอกกันได้กันสูดได้เด้อ
สูดที่บ้านพอแล้ว
<laughs> เอา มาซอยกันมา เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็มาซอยกันเด้อ มันจังแล้วไว เอานี่ขึ้นเบิดแล้วจังเอาป่านี่
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ไอ้น้องพี่น้องได้ลงพักหนองได้ลงหนองพักกันซอยกันเอาหญ้าหึ้น แล้วเพื่อที่เอาป่าอยู่หนองนี่แหละป่าครับบ่ได้มีป่าเลงดอกมีแต่ป่าธรรมชาติปลาดุกปลาขอปลาเข็ง ขนาดที่เฮาเอาหญ้าขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ป่านี่มันสิอยู่นำหญ้านะ ดึงขึ้นไปแล้วก็พอดีอะนะ
จอยลงเลยบ่จอย
ได้สู้ป่าเซลๆได้
เอา
พวกเฮนะฮะ เข้ามันเป็นล้านอยู่เขาไม่ได้ขึ้นไปพูดที่นี่ ดึงขึ้นเลยย่า
เห็ดรถได้นี่นะ โอ้ยบ่ต้องห่วงแน่เรื่องกว้าง
โอ้ยยอแล้วนะอยู่นอก
เอาได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อัดเม็ดจ้อยอัดเยอะมาอยู่ โอ้เขามาโกรธเลยมีสู้ได้สุดนี่นะ มันเอามันเอา มาแล้วไปเสมอป่า
ป่าจะได้ป่าชกโตนึง อ๋อมีเยอะมันหือ
ไอ้หิวจะเป็น ปลาอยู่ในนี่ หนาว
มันโอ้ช้ำจากนี้เนี่ย
มีข้าวก็มีน้ำมีปลาก็มีน้ำ
อันนี้คือ ผ้าข้าวกลางหนองพี่น้องเอ้ย นี่โมเมนต์ผ้าข้าวกลางหนองผ้าข้าวแคมหนอง
โย่เฮ้ย หักคอหอยเฮ้ย
อันน่ะ
เออ
เอาดิบเลย
เจ้าครับ
อันนี้หอยปังไทยบ้านคอยเอิญพี่น้อง
สุกแล้วได้พี่น้องเออ
หอยปัง
โดนแก้วเฮ้ย
เอาหอยนี่ มาพันอันน่ะพักแล้วก็จ้ำเจียว โอ้โห
แซ่บได้แซ่บได้
หอยไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยมาจะกินตอนคักเถอะ
โอ้โห
แซ่บดีแซ่บดี
ยักษ์มันน่ะปอดกินเลยนะพี่นะ
แซ่บแซ่บ
เรื่องได้ทีมันเหรอ
จี้หอย
แซ่บบ่ฮะ
แซ่บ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 สุดยอด
สุดยอด
มาบ่เอามาฮกไปเด้อ บ่มีจักเทื่อตีนที่เปียกนั่นน่ะ อายเขากินนี่นะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องนี่
โอ้โหโอ้โหฉัน
เพราะว่ากินเคอหนองนั่นนี่นะแต่เฮาเอาขึ้นมาแล้วก็กินเลย
สุดยอดแบบนี้นะ
ยอด
ยอมยอม
เลือกกินได้สุดยอดเลยมีวิตามิน
พาเนาะพา
วิตามินพูดเยอะนะ เพิ่มมีเยอะสิ
มีแต่มัน
เอาสนหัวโลนี่ ต้องมาเลย น้ำก็ได้นี่
ลงทั่วแล้ววันนี้หรือว่าฮือหญ้าซื่อ
ลงนะ น้ำเถอะเอาเดี๋ยวตัวนี้ก่อนเลย
เพราะว่าหนองนี่มันไม้กระซ่าหลายพี่น้อง ก็เลยนะ เอาไม้กระซ่าขึ้น
มองในจ้อยหูมองครับ
ไม้ไผ่นี่นะไทยบ้านคอยเอิ้นไม้กระซ่า
เอาดิหนึ่งสองสามเอ็ด เอ็ดหนึ่งเอ็ด
มันพอกัน มามามา เออ เงิน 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 เงินเอาเลยท่านพบกันเงินเงินเงิน เงิน เงิน ไหนก็ได้ไหม เดี๋ยว ไปไกลๆ บอกกันดึงตัวนั้นมาสั่นเลย
เอาตัวนี้โอ้ละเอาได้แล้วป่าเนี่ยนะ
เดี๋ยว ย้อนทางไปให้ก่อน เฮ้ย
ไป
ไป ไป ที่ได้ด้วย ที่ได้ด้วยที่ได้ก่อนนี่เลย
นี่เสียงเข้าเนาะ เราเขาป้าเลยเสียงดังละ
ที่ได้เลยฝ่าเลย คุณโหดมันด้วย โอ้ที่ได้เลย มันคว้างแต่มัน ลากหนึ่งมาสองลากมาขามาขา
เรียบร้อย ไปพอดี โอ้ไม่ ลา ป่านะ มันขึ้นมาไฟกินนี่นะ
จ้างเข้ากระชากไปข้ามเลย
เอาไม้กระซ่าอ้อเลยพอดีอ่ะนะ แหน่งไม้กระซ่ามันจมลงนี่พี่น้องเอ้ย ฮุบลงขึ้นก็ฮุบขึ้นก็พอแห้งนี่นะ
คนห้า
เอาพี่น้องเอ้ย อันน่ะกอกระซ่ากอนี้ก็สิเอาหื้นนี่เพราะว่ากอนั้นเอาหื้นแล้วเรียบร้อยนี่กอนั้นเอาหื้นแล้ว แล้วยังกอนี้ยังกอนี้ก็สิเอาหื้นอีก แล้วก็เอาหื้นไปไว้พุ้นคือเก้านะ เอากอกระซ่านี่หื้นก็ คือสิได้อยู่เนาะมาดึงมาเอา สิได้เด้อ
จังก่อน
สาม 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 สาม
สองสาม
สาม สาม
เคยจับเรามาแล้ว
มาครับเอาโดนนี่พี่มาพี่ มา
โอ้ โอ้
ล้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทางหลุมปลอดภัยก่อนเดี๋ยวเขาถึงดึงเอาดึง
เ
เดี๋ยวหมออึ้งปลอดภัยแล้วขึ้นมาไหม
ดึงหาห่มนะจังหวะ
ไป รถ
ขึ้นมาเมื่อแล้ว
แรงกูถือเลย
มา
แบกกันเอายามัน
มาแล้วดึงไม่เหรอ
เก็บแม่แห่นี่
ดึง
โอ้ยไม่แห่เอาไม่แห่เอาไปไหม
เอาตอนนี้ก็หือก่อไม้กระซะก่อไม้ไผ่ไม้กระซะนี่นะพี่น้อง
ใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ
หืออ้อระบาดนี่ ลุ้นน้ำเดียวเพราะว่าตอนที่แต่เฮาวัน เอาอ้อนี่ก็สู้อยู่ได้ป่าถือทัดถือทัดถือทัดอยู่บ้านนี้นั่นยังเอาแห่ลงบ่ได้ ยังขี้อันนี้นี่นะขี้ไหมขี้โต๊ะ แล้วก็มันสีดออยู่พื้นคุณยังจะได้ฮุบขึ้นมาถ้าเอาฮุบขึ้นมาได้แล้วก็สิ ฮุบขึ้นมาแล้วก็สิเอาแห่ว่านลงว่านลงแล้วบัด
กินกุ้งแล้วเฮ็ดเพิ่มมาเลยพนันได้เด้อ
มาจอดขวาแล้ว
นะ
ตัดไม้เชื่อ
เพิ่มมาเลยพนันขึ้นกองเด้อ ขึ้นกองนะครับหนึ่งรถ
ปลาหน้าไข่ออมปีนั้นเนี่ย
เก่งนอกมันใส่ปลาแดกปาก
โอ้ มานี่แหละ
มันบอกเป็นตะกินกับบ้านเราโคตรจะเบ๊ะ
มือเป้าด้วยฮะ
ได้แล้วเอามือกาวเขามา
มือกาวป่าได้นะยอมแล้ว
ได้แล้ววะ ได้เงินเด้อปลาโดนไห้เบิ่งเอาปลาไงนี่ ระดับ5 ปี
เอาเริ่มได้ปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาคอ
ของแท้แล้วของแท้แล้วบาทนี่
ปลาคอซ้ำดำผาดำผานี่นะสมะโกยตึง มาโกยน้ำหวานมาโกยต้มนะมาโกยต้มไทยบ้านคอยเอิญ
ไม่ได้เลย
กูเอาแห่ก้อนให้นะ
กูมันจุ่มในดังนี้นะ เอามาลูก อ๋อ
โนโนนะเหรอนะ ป่าใหญ่โนมาแล้ว ยิกตีมัน
ยิกตีมันค่ายป่ะ
โอ้ย โบสู้เลยนะเฮ้ยมาหอยนะ โบสู้โบสู้เลย ยังบ่ได้ยังบ่ใหญ่ยังบ่ใหญ่ยังบ่ใหญ่นะ
โอ้ ถือแห่บ่เฮ้ยถือแห่บ่นี่นะ
ว่าบ่เยอะตัวนี้นะ
ถือแห่บ่ถือมองเหรอ
ถือมือถือมือ
ถือมือ เอามือแล้วล่ะนี่ได้ โอ้ นี่ ว้าวนี่ ขอเลยเบิ่งเดี๋ยวมีอยู่ นี่ เฮ้ย เอาได้ละตัวนึงเอาลุ้นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเขาป้าบ่เฮ้ย
ขโมยบ๊อบ
เสละเสละ
ขโมยแล้ว สมอยวับ
โอ้ ปะคอเยอะอีบ่ให้นี่ก็ หมู่มัน
มู่มันเลยนะ เอา หุ่นไปจังหง
วิทย์โม่
โอ้ เอาอีละกระโดดให้นี่ละ
เก่าเลยเก่าเลย
โอ้
ได้เหลือได้เหลือ
นี่ โอ้ นี่สิเริ่มเบิ่งคักๆดูเฮ้ย
น่
ตัวนี้
ผมควายแล้ว
นี่ พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบละ โอ้ว้าวนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาคอทั้งหมดในหนองนี้นะ
มือเก่าเฮ้ย
นี่
ไปเนาะ นายอยู่นะเหรอทำนี้แล้ว
สำนี้เลย
ทำนี้แล้ว
ทำนี่แหละ
ทำนี้แล้วป่าเหรอ
ก็ทำนี่แหละ
ทำนี้แล้วก็ทำนี้แล้ว ทำเก็บ
ไม่หาเลยเดี๋ยว
โอ้อะไร
โอ้
ซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
ไปแล้วชัวร์
มาพี่มุน
ไปเลยละ
โอ้
นี่ซ้อมกัน
มันมาเพื่อจะมองนี่ยัง
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ตกเคยอีกแล้วนี่ ว้าว หมู่มันบ่ ซ้ำเดียวเนาะ
เดียวเลย
สามตัวซ้ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าอยู่นี่นะมีสองหนองมีสองหนองล่ะลงหนองนี้เป็นหนองอนา ป่าที่ปลาดุกปลาคออยู่แล้วก็หนองเทิงนี่เพิ่นสิซื้อปลามาป้อยแต่ก็บ่ได้เกิดนะ มาป้อยแล้วก็จะมาอนาปลาซื้อปลาอยู่เมืองเพิ่นนำมาป้อยจะมาสิเยอะบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เพราะว่าเพิ่นก็ลงตึกแห่คือกัน
ปลาตัวนั้นไปแล้วพอดีเราก็เห็ดบุญแจกกับมึงแล้วแหละ
เขาเฮ็ดบุญหานะแจกเข้าหาแล้วเขาเฮ็ดบุญหานะ
เฮ้ยขับพาที่ยิบใช่ จะมอย เป็นบ่
โอ้ยมึงอย่าลีลานะบักคมคำมันไปมึงไง
ไปใช้
เหรอ
ไปใช้ เอาไป ที่ตายวิทย์เนาะโอ้ตายแล้ว ไม่น่าเก็บแล้วก็ฝ่าดับตีเลย
ปลา
โห ปลา ตัว
ฮะ ใหญ่เลย
โอ้
หาบุตอมความหมูดังจ้อยได้ เอาตอความหมูดังได้ ป่าน้อยจนควักความเห็นโอ้แล้วป่า เอาหูเห็นอย่างไร
ไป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 
แล้ว
ดูแต่โน่โอ้แล้วโอ้แล้ว โอ้แล้ว ดูแลเยอะเยอะต่ำเอง
ได้ยากได้ ล่าเขาทางเองได้ได้
เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้วเข้าแล้วเข้าบ่ เฮ้ยเงือกเหรอ
น้อยขลนพูดนะ
เข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้ว
ทางเองอยู่ตลาดเลย
จักจักเตลอเฮจักเตลอเป็นเตลอนี่นะ
เฮ้ยปะขอ
ว้าวไหม นิดอย่างนี้บ้าง
ขอนะ
ว้าว
ข้าตาแห่ได้นี่ได้
ปะขอเยอะปะขอเยอะพี่น้อง
แบบไม่เท่ามักแต่นี่
เออ ได้ฮอดบ่5 ขีด
ฮอดอะไรฮอด
พอดี5 ขีดเนาะโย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 
เฮ้ย
เฮ้ย เกือบไปพี่น้อง
หลุดมือวะ
ได้ปะเอา
ได้เยอะ
ไปฉันเลิกจับแก่งขึ้นมาเองแล้ว แก่เออผู้หนัง
ได้จับไปได้
เออมือยับหรือมั่ง
เอาหึ้นบอกวันนี้นะ หึ้นแล้วหึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นน่ะอย่าลืมจะได้อะไรป่านะ เอาชื่อเดียวนั่นแหละ
ตัวนี้นี่เอามื้อเช้านี่อันนี้พี่น้องเอ้ยตัวนี้
อืมมื้อเช้า
มื้อเช้านี่เอามาตื้มเดียวนี่ นี่
ป่าเพื่อซื้อมานี่เนาะ
ปลาใน
เออ
ปลาใน
ถ้าเราตายกับป้าเพมันโอ้
ฮะ
แล้วมันเหนา
พอแล้ว เห็นมาเนี่ยโอ้ตายเลยนี่กัน
นี่ ปลากินหญ้าตายนะปลาโคเสียยัง
ตัวใหญ่นี่เนาะ
ศิลวัตรมันจะไปเชื่อถึงย่อง
ตัวนี้เป็นปลาโคทั้งหมดส่วนหลายปลากินหญ้าปนตัวหนึ่งสองตัว ตัวนี้มีปลาใน กับปลากินหญ้า โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาลงหนองป่า หาป่าเพื่อสิกาเกมงานแจกข้าวงานบุญแจกข้าว นะ แล้วก็พากันได้ปลาหลายเติบได้มื้อนี้ ได้ปลาประมาณ10 หา15กิโลประมาณ15กิโลรวมหมดทั้งปลาอนาคอแล้วก็ปลากินหญ้าแล้วก็ปลาในปลาอันนั้นอันนี้ สิเฮ็ดบุญแจก ข้าวหาดวงวิญญาณ ของแม่เฒ่าหวานมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่นะแล้วก็พากันอ้ายเอ้ยน้องแล้วพากันมาตึกหาป่าเอามื้อเฮ็ดบุญแจกข้าวหาดวงวิญญาณของแม่เฒ่าบ้าน สำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอ